ครับวันนี้มาให้กำลังใจและมาเยี่ยมชมความสำเร็จของทางนี้มีผลผู้คนรักกันเรามีครัวเรือนต้นแบบทำเป็นตัวอย่างเรามีการปลูกสองเส้นทางระยะความยาวประมาณ หนึ่งพัน เมตรคือหนึ่งกิโลเมตร บริเวณสองข้างทางนี้จะมีแหล่งน้ำซึ่งเป็นคลองชลประทานมั่นใจได้เลยครับว่าปลูกเสร็จเอาน้ำขึ้นมารดผักมันถึงเลยสวยวันนี้เราจะทำเส้นทางนี้ให้เป็นเส้นทางที่ดีที่สุดของจังหวัดนครศรีธรรมราชในการดำเนินการวันนี้เราได้ผู้นำเราได้ผู้นำอชดีเด่นมาช่วยกันทำเราได้ศูนย์เพาะเมล็ดพันธุ์เข้ามาช่วยเสริมนะครับและเดี๋ยวเราจะทำเส้นทางนี้ให้เป็นเส้นทางที่ดีที่สุดวันนี้ความภาคภูมิใจนี้อยากให้กับผู้นำได้ช่วยกันเติมเต็มว่าแล้วเราจะช่วยกันขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างไรในเรื่องของทางนี้มีผลผู้คนรักกันเริ่มจากน้องเบียร์ผู้นำมชครับ
ก็ผมเองผมก็เป็นผู้นำมออยู่แล้วครับและก็ศูนย์ของศูนย์โคกหนองนาเราเป็นศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์อย่างน้อยนี้เราก็เริ่มมีการแจกแบ่งปันในคนชุมชนนะครับ ครัวไหนที่จะปลูกผักสวนครัวก็สามารถไปรับได้เลยครับผม สุดยอดครับ
ที่บริเวณต้นแบบครับ
คือทำด้วยความรักและความสมัครใจค่ะ หลักหมากับการปลูกผัก การก็ถือว่า คือคนนานรู้คนนานได้ค่ะ หลักคนนานนี่ยังมากเลย
สำเร็จเราจะเริ่มจากบ้านผู้ใหญ่บ้านเราใช้วิธีของการผู้นำต้องทำก่อนนะครับวันนี้เราจะขับเคลื่อนทางนี้มีผลผู้คนรักกันมาที่ท่านพนักงานอำเภอนิดหนึ่งนะครับเรามีแนวคิดอย่างไรที่จะขยายผล
ที่ภาคภูมิใจนะคะก็คือ อาจจะเป็นการขับเคลื่อนของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ตอนที่อยู่จังหวัดก็จะได้ยินโคกหนองนานะคะของน้องเบียร์เห็นภาพข่าวกิจกรรมโดยการสื่อสารสังคมนะคะของทีมงานของช้างกลางไม่ว่าจะเป็นทีมผู้นำหรือว่าในของทีมงานนะคะก็อาจจะสื่อสารในเรื่องของที่ของ โคกหนองนามีการมาศึกษาดูงานนะคะจาก เด็กเยาวชนหรือว่าจากของพัฒนาชุมชนเองจากต่างจังหวัดเช่นสุราษฎร์ธานีนะคะจากสุราษฎร์ธานีหลายๆที่ของนครศรีธรรมราชก็หลายๆที่นะคะ ทีนี้ในส่วนของการขับเคลื่อนเนี้ยก็คิดว่า ในส่วนของอำเภอช้างกลางเราจะมีเส้นทาง ที่เด่นๆก็คือโอเคในตรงนี้นะคะก็คือที่หมู่เก้าบ้านจอมทองตำบลสวนขันแล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะที่ที่หมู่ที่แปดบ้านพุทธแพงนะคะที่กำลังเริ่มต้นขับเคลื่อนโดยการนำของน้องเบียร์เนี่ยแล้วก็เป็นน้องเบียร์นะคะเป็นผู้นำของศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนของ อำเภอช้างกลางด้วยนะคะได้ขยายผลได้ แบ่งปันเมล็ดพันธุ์นะคะให้กับหมู่ที่แปดนะคะ ในการที่จะเริ่มทำแบบของน้องเบียร์เนี่ยค่ะ
การ ยืนยันนะครับว่าเราจะทำทางนี้มีผลผู้คนและกันวิธีการในการแบ่งปัน วันนี้ในเมื่อเราใช้หน้าบ้านของใครหน้าบ้านของคนนั้นในการปลูก แล้วก็ช่วยกันรดน้ำแต่วิธีการแบ่งปันนะครับ ใครก็ได้ที่ยังไม่มีใครก็ได้ที่ต้องการเขาให้เขาให้มาเอาเอามาแล้วเราก็ปลูกเพิ่มต่อนะครับ นี่ก็คือเป็นการรณรงค์สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราสร้างความรักความสามัคคีในหมู่บ้าน เราการเราสร้างการเอื้ออาทรเราสร้างการเจือจานการแบ่งปัน วันนี้จะปิดหมู่บ้านนี้กี่วันกี่เดือนกี่ปี พวกเราก็มีมีกินตลอด ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ หลังจากนี้เราจะใช้คำว่าสุขสนุกนะครับ เดี๋ยวผมจะเชิญท่านผู้ว่าอภินันท์ประคองลงมาให้กำลังใจ แล้วมาช่วยดูความสำเร็จของบ้านจอมทองนะครับ ที่นี่จอมทองอำเภอช้างกลางครับ